คันนี้ Ford Raptor นะคะ ยก 3 นิ้วมาแล้ว ใส่ยาง FUEL นะคะ ใส่ยาง FUEL 35x12.5 R20 ล้อ FUEL เหมือนกันนะคะ Vapor ขอบ ยก 3 นิ้วหล่อๆ ยาง FUEL ดูสมรรถนะการขับขี่นะคะ